สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้อาจารย์นันเป็นพิธีกร และเรียนเชิญอาจารย์สิทธาประภานนท์วันนี้อาจารย์จะมาเปิดคอร์สใหม่ด้วยคอร์สโหราศาสตร์ไทยภาคคำนวณและการพยากรณ์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เราต้องมาคุยกันสักนิดแล้วค่ะว่าอาจารย์คำว่าวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคคำนวณและการพยากรณ์เป็นยังไงคะ
ครับสำหรับนักโหราศาสตร์ไทยโดยเฉพาะนะครับ ถ้าสาขาอื่นเนี่ยคงไม่ได้นะครับตอนนี้นักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับถ้าจะเรียนรู้ให้ลึกซึ้ง นะครับว่าที่มาที่ไปเนี่ยนะครับของดาวหรือปฏิทินโหราศาสตร์ละกันนะครับที่คำนวณจากคัมภีร์สุริยญาติเนี่ยนะครับเขาคำนวณกันมายังไง นะครับท่านก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเขาคิดจากปีจุลศักราชเนี่ยคำนวณออกมาเป็นค่าต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ค่าอัตราเถลิงศก อัตรากำเนิดนะครับอันนี้ทางนักโหราศาสตร์เนี่ยท่านคงรู้ดีนะครับโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับแล้วคำนวณออกมาเป็นค่ามัธยมพระเคราะห์นะครับคำนวณออกมาเป็นสมผุดพระเคราะห์ต่างๆนะครับ คำนวณออกมาเป็น ฤกษ์นาทีฤกษ์นะครับรวมไปถึง หลักอินทพาสหลักบาทจันทร์นะครับค่าต่างๆเหล่านี้เมื่อคำนวณแล้วนะครับ ก็จะนำมาบรรจุไว้ในแผ่นดวงพิชัยสงครามที่ท่านได้เห็นนะครับในภาพเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแผ่นดวงพิชัยสงครามซึ่งจานมือนะครับอันนี้สอนด้วยตอนนี้ค่าที่คำนวณเนี่ยนะครับจะพูดถึงเรื่องคำนวณก่อนนะครับนักศึกษาจะได้เรียนคำนวณ อย่างละเอียดตามคัมภีร์ที่ว่าไปนะครับแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ฝึก นะครับ แล้วก็มีโปรแกรม ทั้งหมดเลยโปรแกรมคัมภีร์สุริยญาตินะครับเอาไว้ตรวจสอบเวลานักศึกษาคำนวณมือแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ตรงหรือมีข้อขัดข้องในการคำนวณตรงไหนเนี่ยโปรแกรมจะตรวจสอบให้เสร็จว่าท่านคำนวณผิดตรงไหนนะครับแล้วรวมไปถึงโปรแกรมดวงพิชัยสงครามนะครับซึ่งจะ เป็นโปรแกรมที่ ลงดวงพิชัยสงครามนะครับทั้งแบบของอาจารย์สมพงษ์ปิยลภาซึ่งเป็นอาจารย์ของผมนะครับซึ่งผมเรียนมานะครับกับท่านนะครับแล้วก็โปรแกรมของหลวงวิสารดรุณกรด้วยนะครับมีให้ท่านเลือกและท่านสามารถที่จะลงลัคนาทั้งแบบอันโตนาทีและมหานิยชั้นนะครับในโปรแกรมเนี่ยก็จะมีไว้ให้ทั้งหมดแล้วแต่ที่ท่านเลือกนะครับท่านก็สามารถใช้โปรแกรมเนี่ยมีตัวเลข เกณฑ์ต่างๆทั้งหมดตามแผ่นเนี่ยท่านสามารถนำมาลงได้เลยนะครับดูที่จะสอนกระบวนการการลงแผ่นยันเนี่ยนะครับตั้งแต่การลากเส้นยันใช้สูตรอะไรยังไงนะครับลงดาวยังไงต่างๆนานาพวกนี้นะครับแล้วก็บรรจุพระคาถาอะไรต่างๆรวมไปถึงการปลุกเสก นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็เอาแผ่นไปบูชาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะครับหรือทำให้ใครก็ได้คนที่ท่านรักเจ้านาย นะครับหรือคนอื่นๆที่เข้ามาให้เราทำเนี่ยนะครับแล้วท่านยังสามารถที่จะพยากรณ์แผ่นดวงนี้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะดวงไม่ดีนะครับดวงพิชัยสงครามนี่ก็จะยกดวงให้สูงขึ้นมานะครับเป็นการแก้หรือว่าสะเดาะเคราะห์นะครับให้กับเจ้าชะตาได้เลยนะครับเป็นแผ่นดวงที่ถ้าพูดถึงเรื่องการสะเดาะเคราะห์เนี่ยอันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการสะเดาะเคราะห์นะครับมีไว้บูชา นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับในภาคพยากรณ์เนี่ยนะครับเมื่อท่านคำนวณได้แล้วนะครับเช่นมีหลักอินทพาสหลักบาทจันทร์ ในแผ่นดวงเนี่ยนะครับ ท่านก็จะได้เรียนวิธีการพยากรณ์นะครับตามคัมภีร์อินทพาสบาทจันทร์ ซึ่งเป็นคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับก็จะสอนทางการพยากรณ์ในดวงกำเนิดและพยากรณ์ดวงจรด้วยนะครับในหลักสูตร4 เดือนเนี่ยนะครับนักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับเพราะว่า จะหาเรียนเนี่ย หาเรียนได้ยากนะครับขออนุญาตเรียนตามตรงเนี่ยว่าท่านจะเรียนแบบนี้นะครับหาเรียนได้ยากมากนะครับ รวมไปถึงกระบวนการการลงแผ่นยันดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาเรียนกันได้ง่ายๆครับผมนะครับเรียนให้ทราบนะครับหลักสูตรเนี่ยท่านจะได้เรียนทั้งหมดนะครับถ้าหากท่านสนใจนะครับเป็นรุ่นที่2เนี่ยจะเริ่มเปิด
วันที่
สอนตั้งแต่วันที่7สิงหาคมนะครับ
เป็นวันอาทิตย์
เรียนทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา
ค่ะ
13 นาฬิกาไปถึง 15 นาฬิกานะครับของทุกวันอาทิตย์นะครับก็เรียนให้ทราบนะครับหากท่านสนใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็สามารถสมัครได้ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับหมายเลขนะครับ 02-044-9122 นะครับหรือ
ค่ะคือติดต่อเบอร์อาจารย์
เบอร์ของอาจารย์สิทธานะครับ 081-732-1773
ค่ะ
นะครับ 081-732-1773
ค่ะถ้าที่สนใจจะสำรองที่นั่งโอนบัญชีได้เลยที่บัญชี
ครับก็สามารถโอนเข้าบัญชีได้เลยนะครับที่ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี 232-262-1461 นะครับ
ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี 232-262-1461 นะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคคำนวณและการพยากรณ์อาจารย์พูดถูกว่าหาเรียนยากจริงๆเพราะงั้นในหลักสูตรอาจารย์ชั้น4
ครับ
เดือนเนี่ยถ้ามีรายละเอียดในวิชาโหราศาสตร์ไทยทุกด้านทั้งอิทธพาธบาทจันทร์ทั้งเรื่องของ ดวงวิชัยสงครามนะคะซึ่งดวงวิชัยสงครามนี่เรียกว่าเป็นสุดยอดในวิชาแล้วนะอาจารย์แล้วยังมีสอนการพยากรณ์อีกนะคะว่า4
ครับ ครับใช่ครับ
เดือนเนี่ยเต็มหลักสูตรเลยนะอาจารย์นะคะค่อยๆไปทีละเดือนกันนะคะ
ครับ
อาจารย์คัดรวมมาให้ในทั้งเรื่องเกี่ยวกับอิทธิพาธบาทจันทร์ทั้งเรื่องเกี่ยวกับคำนวณเด็กจะกลัวอาจารย์คำนวณคำนวณคำนวณถ้าเราคุยกันตรงๆนะอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยเขาจะถือว่าถ้าคุณจะเติบโตมาเพื่อเป็นผู้รู้หรือว่าเป็นอาจารย์ในภายภาคหน้าเนี่ยคุณจะต้องรู้เหมือนกันว่าหลักของการคำนวณยังไงใช่ไหมอาจารย์อาจารย์สอนให้ก็จริงแต่อาจารย์มีการเรียนทางลัด
<laughs>
มีอะไรอาจารย์
คืออย่างนี้นะว่าคนจะเป็นโหรหรือเป็นนักโหราศาสตร์
ค่ะ
ที่ถูกต้องจริงๆแล้วนะครับจะต้องเรียนภาคคำนวณเสียก่อน นะครับในยุคก่อนเนี่ยในยุคสมัยก่อนนะครับ จะมีกรมโหรเนี่ยที่สังกัดในสำนักพระราชวังเนี่ย นะครับ ในกรมเนี่ยนะครับจะมีข้าราชการที่เป็นโหรเนี่ยแหละ เขาก็จะรับสมัครบุคคลเข้าไปเขาจะคัดเลือกนะครับโดยการสอบ เขาสอบคำนวณนะครับให้คำนวณปฏิทินถ้าคำนวณไม่ได้เขาไม่รับ
อืมอืม
นะครับซึ่งสูตรในการคำนวณเนี่ยผมจะมอบให้ทั้งสูตรดั้งเดิมเป็นสูตรโบราณเลย
ค่ะ
แล้วก็สูตรคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะ
คือผมเรียนมาทั้งสูตรของคณิตศาสตร์แล้วก็สูตรโบราณ
ค่ะ
มาทั้งหมดก็จะสอนให้ทั้งสองรูปแบบนี้เลย
ไม่ยากนะคะไม่ยากไม่ยากเพียงแต่รู้หลักเกณฑ์ก่อนว่าคำนวณยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะมีโปรแกรม
นะครับ มีโปรแกรมให้ด้วย
<laughs> ใช่
มีโปรแกรมให้ด้วย
อาจารย์ต้องสรุปว่าสรุปแล้วเรียนรู้ก่อนว่าการเป็นโปรแกรมมายังไงใช่ไหมคะเพราะงั้นเนี่ยรู้นิดนึงว่าคำนวณอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
แล้วเวลาที่จะใช้จริงๆเนี่ยมีโปรแกรม
ใช้โปรแกรม
<laughs> นะคะเพราะถ้ามานั่งบวกลบคูณหารทั้งวันไม่ได้เลยนะคะแต่เพียงว่าต้องรู้นิดนึงนะคะเพราะงั้นเนี่ย
<laughs> ครับ ไม่ไหว ไม่ไหว เนี่ยหรืออย่างแต่งดวงอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้าท่านไปคำนวณเองนะอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เสร็จแล้วเผลอๆผิดด้วย
ค่ะ ไม่จบ ใช่ไหมคะ
ก็ใช้โปรแกรมอันเนี้ยตรวจสอบแล้วก็ใช้โปรแกรมนี้ ไปทำมาหากินเลยพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะใช่ค่ะเพราะถือว่าเป็นโชคดีของชนรุ่นหลังหรือว่าชน นักศึกษาหรือท่านผู้ทุกท่านนะคะที่ในพศนี้นะอาจารย์นะคะที่มีโอกาสที่จะได้มาเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคคำนวณนะคะบวกดวงชัยสงครามและบวกการพยากรณ์ในหลักสูตรเดียวกันโดยละเอียดนะคะโดยที่อาจารย์จะเริ่มสอนวันที่เท่าไหร่นะอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
<laughs> ครับ วันอาทิตย์ที่7สิงหาคมนะครับเวลา 15 นาฬิกาถึง13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา
13 13 ค่ะ
นะครับ
เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
ครับใช่ครับ
นะคะเริ่มวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนี้เป็นคอร์สที่ 2 ซึ่งคอร์สแรกเนี่ยกำลังจะจบเป็นที่ยินดีเลยคะเด็กๆชื่นชมอาจารย์มากเพราะอาจารย์จะเป็นคนที่ใส่ใจนะคะถึงคุณจะเรียนไปวันนี้แล้วเนี่ยอาจารย์จะมีห้องที่ไว้เปิดให้นักศึกษาเข้าไปสอบถามเข้าไปส่งการบ้านเข้าไปเขียนนั่นเขียนนี่หรืออะไรต่างๆรวมทั้งตัวอาจารย์เองก็จะมีการส่งโปรแกรมส่งเรื่องต่างๆให้นักศึกษา
ครับครับครับ
ในห้องนะคะไม่ได้ทิ้งสักวันเดียวเลยนะคะเพราะงั้นเนี่ย
ครับ ก็เป็นห้องไลน์กลุ่ม
ใช่เป็นห้องรายกลุ่มซึ่งค่ะ
เสร็จแล้วในห้องไลน์กลุ่มเนี่ยก็จะสื่อสารกันอย่างที่ว่านะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วนักศึกษาที่เรียนออนไลน์
ค่ะ
มีเรียนออนไลน์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับนักศึกษาที่อยู่ทางไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็เรียนได้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะครับก็สามารถเรียนออนไลน์ได้
ค่ะ นี่ดีว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์สิทธาแกทันสมัยนะคะมีทั้งออนไลน์แล้วก็มีทั้งมาที่สาขานะคะ
ครับครับ
ดังนั้นก็สะดวกกับท่านที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็สามารถเรียนได้น่าเรียนมากนะคะวิชานี้ใน1คอร์ส4เดือนเนี่ยท่านได้หมดทั้งภาคคำนวณยังไงมายังไงนะคะ
ข้อสังเกตผมนิดนึงนะครับที่สอนมาเนี่ยนะครับโดยปกติเนี่ยตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรียนภาคคำนวณแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะหนีกัน
อืม
มาเรียนแป๊บเดียวก็ไปกันแล้ว
ค่ะ
คล้ายๆว่าไม่ไหวแต่ว่าจากที่ผมสอนมาเนี่ยไม่หนีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนจนครบหลักสูตร
ค่ะ
เพราะว่ามีโปรแกรมให้ตรวจสอบ
มีโปรแกรมมีโปรแกรมใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับ
แต่ก่อนที่จะมีโปรแกรมอะเราต้องรู้หน่อยนึงไงฮะนะว่ามันมายังไงแต่โบราณไม่มีหรอกค่ะนั่งลบบวกกันไปเถอะนะคะแต่สมัยนี้มีโปรแกรมไม่ต้องหนีเลยค่ะนะคะเพราะงั้นเนี่ยนักเรียนในห้องทำไมนันรู้เพราะนันอยู่ในห้องนั้นด้วยนะคะนันก็เลยรู้ว่าอาจารย์ท่านใส่ใจนักเรียนมากเลยนักเรียนเองก็ขยันที่จะส่งการบ้านกันนะคะเรียนกันในห้อง
ครับใช่ครับ ครับ
จากสมาคมไม่พอก็ยังเข้าไปอยู่ในห้องกลุ่มด้วยนะคะเพราะงั้นเนี่ยทุกท่านมั่นใจได้ว่าถ้าเรียนในหลักสูตรของอาจารย์สิทธาประพนนท์โหราศาสตร์ไทยภาคคำนวณและการพยากรณ์เนี่ยท่านยังได้เรื่องของดวงพิชัยสงครามได้ด้วยนะคะได้ทั้งอินทพาสบาทจันทร์ได้หลากหลายซึ่งวิชาต่างๆบางทีครูเอาไปสอนทีละอย่างทีละอย่างนะคะแต่นี่อาจารย์ท่านเนี่ย
ครับ ครับครับ
เอามาแมทให้เลยนะคะเอามาแมทให้เลยว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะเพราะงั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะวิชาดีๆแบบนี้หาเรียนยากด้วยนะคะท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ได้เลยนะคะอาจารย์จะเริ่มเปิดสอนวันที่
ครับ วันที่7สิงหาคมนะครับวันอาทิตย์
ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะคะเวลา
ครับครับ เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ
นะคะ 2ชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะเรียนได้ทั้งมาเจอตัวที่สาขาแล้วก็
ครับ ครับ
ออนไลน์
ครับครับครับ
ด้วยนะคะสนใจก็สามารถที่จะโอนบัญชีสำรองที่นั่งได้เลยนะคะอาจารย์ท่านจะได้เตรียมตำรามาถูกนะคะสำรองที่นั่งได้ที่ธนาคาร
ครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหมายเลขบัญชี 232-262-1461 ครับ
ค่ะอีกทีค่ะ
ครับธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี 232-262-1461 ครับ
ค่ะ เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะว่าวิชานี้พลาดไม่ได้จริงๆนะคะท่านได้รวมมิตรเลยในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะค่ะอาจารย์เชิญชวนนักศึกษาหรือเชิญชวนศิษย์เก่าๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ เป็นโอกาสดีโอกาสดีจริงๆนะครับ คือถ้าท่านเปิดดู ชุดนี้ละเทปชุดนี้นะครับ ก็ขอบอกได้เลยว่าท่านหาเรียนแบบนี้ แทบจะไม่ได้แล้วแล้วเนี่ยไอกระบวนการเรียนเนี่ยตั้งแต่ว่าท่านเรียนการคำนวณโปรแกรมก็มีให้แผนดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับการลงสูตรต่างๆพวกนี้นะครับสูตรที่ถูกต้องนะครับซึ่ง หาเรียนยากเหลือเกินนะครับสมัยผมเรียนเนี่ยเรียนแต่คำนวณ ผมต้องไปเรียนเพิ่มการลงสูตรต่างๆจนครบสมบูรณ์แบบเนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้านักศึกษาเรียนในคอร์สเนี่ยนะครับนักศึกษาจะได้เรียนทั้งหมดเลยนะครับแล้วรวมไปถึงการพยากรณ์อิทธิวาสบาทจันทร์ซึ่งเป็นโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงเนี่ยแล้วก็แม่นยำมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่องเจาะลึกไปถึงดวงชะตานะครับซึ่ง ในวงการเนี่ยเขายอมรับกันอยู่แล้วเป็นวิชาที่หาเรียนยากแล้วก็แม่นยำมากด้วย
ค่ะ
นะครับฝากไว้ครับ
พลาดไม่ได้เลยนะคะสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะแอดมิน 02-044-9122 นะคะนอกจากนี้แล้วก็ท่านอยากจะทราบว่าสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ของเรามีวิชาอะไรอีกก็ท่านสามารถเข้าไปติดตามใน YouTube แล้วก็ทางช่องทางเพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ของเราได้นะคะจะมีการลงรายละเอียดในวิชาต่างๆเพราะบางคนอาจจะชอบวิชานั้นวิชานี้แต่ต้องบอกตรงๆว่าโหราศาสตร์ไทยภาคคำนวณและการพยากรณ์นี่พลาดไม่ได้จริงๆนะคะเราเริ่มแล้วนะคะ7สิงหาอาทิตย์ที่7สิงหาเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามภาษาบ้านๆของเรานะคะสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะวันนี้เราสองคนคงจะขอลาไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ